สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เลย กำลังจะนั่งรถไฟไปเชียงใหม่คนเดียวนะคะ ตื่นเต้นมากเลยอะกลัวหลงที่สุดละ ไม่ไม่กลัวอะไรนะ กลัวหลง รอดูแล้วกัน ทุกคน อยู่บน ดอยสุเทพ ดูดิ ขับขึ้นมาได้ไงก่อนคำถาม ค่อนข้างโชคดีที่ มันพื้นที่ของวัดค่อนข้างใหญ่แล้วก็กว้างนะคะทุกคน ข้างล่างจะเป็นตลาดนานะ แล้วก็จะเป็นเนินขึ้นมานะ ตลอดทางเนินขึ้นมานี่ก็จะเป็นตลาดหมดเลย แล้วก็มีคลองยักษ์อยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงแล้วนะ น่าจะ ลงไปข้างล่างขับลงไป ข้างล่างแล้วก็ ไปหา อะไรกินเนาะ ดูว่าตลาดแถว ใกล้ๆที่พักเรามี
ราชวังให้กลับไป ทำให้พระแม่ปารว
ห้องก็จะประมาณนี้ นะคะรกมาก <laughs> รกมาก โอเค เหมือนมาอยู่บ้านอะ โอเค แต่ว่าวันนี้โหจะขอตัวลาไปก่อน เจอกันพรุ่งนี้ หกโมงเช้า บ๊ายบาย